ติดครับพี่น้อง ได้ตัวได้ตัว ลากลงงามเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยตัวนี้ กำลัง กินเล่นหมดอยู่ นี่ ครับ กบหน้าเฮาครับ หมุนหมดเลย คือออกยาก ตัวนี้ตัวน้อย มัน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 ครับพี่น้อง สามตัวแล้วครับ ตัวนี้ใส่ขังซ้ายเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบกับหนุ่มจุนจ้านอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาอยู่หากินตามท้องนาทุ่งนาเฮาคือเก่าครับแบบอีสานอีสานครับมื้อนี้พี่น้อง จากห่างหายพี่น้องไปเกือบ สองสาม อาทิตย์นะครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้ติดตามเลยช่วงนี้นะครับ ถึงยากเรื่องงานเรื่องการหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ได้เวลาครับ มีเวลา เลยได้เวลาออกมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้หาอยู่หากินตาม ท้องทุ่งท้องนาเฮาคือเก่าครับ แบบอีสานเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้ ออกมาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง นี่ครับออกมาใส่เบ็ดกบครับมื้อนี้ใส่เบ็ดยี่สิบหลังครับลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมีโตให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้ติดตามบ่ครับผม นี่ครับ เหยื่อ เหยื่อใส่เดือนครับพี่น้องใส่เดือนใหญ่ครับนี่ครับนะครับผมช่วงนี้มันมีลมมีหยังมันก็สิมา จอบกิน ปลาหน่อยน้ำขังสาประมาณนี้ครับนี่เลยออกมาล่องเบิ้งครับมาล่องเบิ้งมาติดตามเบิ้งครับว่าสิมีโตบ่พี่น้อง มาล่องนะครับจากสิมีโตบ่มีโตแต่ว่ามาล่องเบิ้งครับอยากให้พี่น้องได้เบิ้งครับได้ติดตามว่าสิมีโตบ่ ติดตามกันครับว่าจะได้โตให้พี่น้องได้เบิ้งบ่ครับผม นี่ครับเหยื่อเฮาเบ็ดเฮาเตรียมพร้อมทุกอย่างครับ ติดตามครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ล่ม เหมือนลมหนาวเลยครับลมหนาวจะเข้ามาเนี่ยประมาณนี้แหละครับนี่ครับ นี่ครับ น้ำน้ำสาครับ ออกมา นี่นะครับ น้ำใส่ ข้างสาลองเบิ่งครับ ครับ นะครับพี่น้อง เราต้องเฮ็ดให้มัน เป็นแปลนครับ ขายให้กบมันมา เขามาตรงนี้ครับ ความเบ็ดกบพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ ร้อยครับหลังแรก ใส่แบบนี้ละ นี่ก็สาครับ นี่สา ใส่แล้วก็มากินอยู่หน้าปากสาประมาณนี้ครับ ใส่ทิ้งไว้ครับ หลังแรกครับผม ตัวใหญ่เลยครับ กบมันมัก ไส้เดือนตัวใหญ่สิครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว สาแรกใส่เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสาสองครับ ตามครับติดตามมันจะมีตัวไหม มีตัวให้พี่น้องในเบิ้งไหมครับ ต้องลองครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะเข่าอยู่นะ พอเห็นห้อยตีนกบอยู่น้ำขางตา แต่จะมีตัว น้อยตัวใหญ่เขาก็จังติดตามกันทีหนึ่งครับ นะครับ ไปซาสองที่นี่ มันใส่ว่าคือเบ็ดปลาครับ นี่ต้องเฮ็ดล้านให้มัน นำ ล้านเป็นแป้นจักหน่อย มันโดดขึ้นมาคาบ เหมือนเดิม ไม้นี่งามครับพี่น้อง เดี๋ยวเลย น้ำ คอนๆจักหน่อย ใส่ไว้เรียบร้อยครับ พี่น้อง ใส่บ่พอยี่สิบหลังสำใส่ไว้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดหลังหนึ่งครับ ใส่ไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะมาติดตามครับจักสองชั่วโมงเดี๋ยวผมพาออกมาติดตามครับว่าสิมีตัวปะ ทิ้งไว้จักสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับ ติดตามว่าจะให้โตได้พี่น้องในเบื้องบ่ครับผมพี่น้อง กบเอฟครับกบเอฟ ตั้งไว้จักสี่ห้าโตนี่นะครับ <laughs> มันสิได้ตามเป้าวะพอเห็นสาหนึ่งผมยางไปมันโดดลงน้ำไหม น่าสิมีโตอยู่สาหนึ่ง อีกสาหนึ่งมีตัวห้อย เดี๋ยวลองเบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆเฮา ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับผม ครับเดี๋ยวผมพาออกมาเบิ่งครับพี่น้องสิมีโตบ่ครับผม ตาปุ่นว่าจะออกไปไสบ่ได้ไปเลยครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ แต่มีกบหลายฝั่ง เอามีตัววะนี่ โอ้ โอ้ติดครับพี่น้อง ได้ตัวได้ตัว ลากลงน้ำเลย โอ้ มีตัวอีหลีครับ เอาที่นี่ ครับ ตัวแรกครับตัวแรก แหกมัน ตัวนี้ เห็นตัวโอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยตัวนี้ กำลัง กินเล่นหมดอยู่ นี่ ครับ กบหน้าเฮาครับ หมุนหมดเลย คือออกยากเลยครับ ครับ เรียบร้อยสองตัวครับ ตัวนี้ตัวน้อยยัง มัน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 ครับพี่น้อง สามตัวแล้วครับ นี่ใส่ขังสาเลย ปากสาเลยครับ กินไม่กินเลย กำลังสิกินกินกำลังเนี่ยน่าจะกินนั่นโดนหรอครับ ขี่เดียนยังยังอยู่ กินแน่นหมด <laughs> นี่ครับ ปลอมละหมดแรง หลังนี้เป็นไง เอ้า หลังนี้คือว่าเห็นเบ็ดครับที่นี่ บุญมืดครับ หาเบ็ดก่อนเด้อทีนี้ โอ้พี่ครับ พี่พี่พี่ อืม ลากเบ็ดของพี่เลยครับพี่น้อง ครับ ลากเบ็ดมาเลยโอ้ยนึกว่าเห็นตัวใหญ่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ <laughs> แสดงว่าเสียบบ่แน่นเลย โอ้ ลากลากเขามาข้างในเลย เกือบบ่ได้ กอสุดท้ายแล้วพี่น้อง ติดตามครับมีโต สองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายแล้ว มีโตปะครับ อ่ะ ติดตามครับ พี่น้องเห็น เห็นไส้ไว้ฟังผลครับ ตัวนั้นก็ว่านาพลาดครับหลังนั้น ครับ ติดครับผม มีโตครับฟังผล อืม คิดว่าจะว่ามีตัวพี่น้องในเบื้องในเบื้องเก่าครับ ครับ หาอย่างเบื้องอยู่ฟังผมครับ พอได้อ้อมครับ พอได้อ้อมมือแรง อืม ตัวน้อยตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวน้อย <laughs> สองหลังสุดท้ายบ่พลาดครับพี่น้อง กบหน้าเขาครับ กำลังกิน กำลังจะกินมันหมดพอดีเลย ขาดก้อนเลย บ่น่า พลาดหลังเลย หาตัวกันครับที่นี่ อืม ลากเข้าไปในป่าเขาเลยตัวนี้ อืมเอฟเลยครับ เอฟเลยตัวนี้ อืม โอ้ยดึงออกง่าย ไข่ ไปครับ เลยตัวนี้ ครับพี่น้อง ได้ตัวให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผม หลังจากที่มาล่องนะครับมาล่องทีแรกของปีเลยทีนี้ใส่เบ็ดกบ ก็บ่คิดว่ามันจะได้โตเนาะแต่ก็ได้โตให้พี่น้องได้เบิ่ง โตคือเก่า ตัวน้อยตัวใหญ่ กบในใหญ่ครับช่วงนี้ มีกบตัวหนึ่งพ่องามซ้ำซ้ำนี้แหละครับตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง พ่องาม มีตัวกบน้อยกบใหญ่นะครับเพราะช่วงหนูหันมันฝนมันมา มันมาเร็วอยู่ครับพอได้ให้กบไข่อยู่ครับช่วงหนึ่ง แต่ว่าแถวนี้บ่มีคนใส่เบ็ดกบเลยครับพี่น้องแถวบ้านผมนี่ แถวแถวหมู่บ้านแถวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยใส่กันเบ็ดกบเขาเจ้าใส่แต่เบ็ดปลากัน แต่ว่าผมก็มาลองเบิ่ง มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผม